รู้หรือเปล่าครับว่าผลประกอบการของธนาคารยักษ์ใหญ่อย่าง Bank of America เนี่ยมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับทิศทางเศรษฐกิจได้เยอะเลยนะ ในการเจาะลึกครั้งนี้ เราจะมาดูกันครับว่าตัวเลขล่าสุดที่เพิ่งออกมา มันมีนัยยะสำคัญอะไรซ่อนอยู่บ้าง และมันอาจจะเป็นสัญญาณบอกอนาคตที่น่าจับตาขนาดไหน เปิดมาก็เจอคำพูดที่แสดงความมั่นใจแบบสุดๆ จาก CEO Brian Moynihan เลยครับ คือคำพูดนี้มันไม่ใช่แค่การแถลงผลประกอบการธรรมดาธรรมดานะ แต่มันคือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากจากหนึ่งในสถาบันการเงินที่ใหญ่ที่สุดในโลก ว่า เฮ้ พวกเขากำลังมองว่าเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยมันกำลังไปในทิศทางที่ดีมากๆ ซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยครับ มาดูตัวเลขแรกกันเลยดีกว่าครับ นี่คือไฮไลท์เลย 7.6 พันล้านดอลลาร์ นี่คือกำไรสุทธิ แค่ในไตรมาสเดียวนะครับ เป็นตัวเลขที่เห็นแล้วต้องร้องว้าวเลย มันสะท้อนให้เห็นถึงพลังในการทำกำไรของธนาคารได้แบบชัดเจนจริง ๆ แล้วไม่ใช่แค่กำไรนะครับ แต่รายได้รวมเองก็โหดไม่แพ้กัน พุ่งไปถึง 28.4 พันล้านดอลลาร์ ที่สำคัญกว่านั้นคือมันโตขึ้นถึง 7%เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว ซึ่งถือว่าการเติบโตที่แข็งแกร่งมากๆนะครับ ท่ามกลางเศรษฐกิจโลกที่ยังมีความท้าทายอยู่ ยังครับ ยังไม่หมด เพื่อตอกย้ำภาพความสำเร็จให้ชัดเข้าไปอีก กำไรต่อหุ้นโตขึ้นถึง 18%โอ้โห คือตัวเลข 3 ตัวนี้ที่เราเพิ่งดูกันไป มันวาดภาพรวมที่ต้องบอกว่าแข็งแกร่งมากๆจริง ๆ ครับ เอาละครับ พอเห็นภาพรวมที่มันสวยหรูแล้วเนี่ยคำถามต่อมาก็คือ แล้วการเติบโตที่น่าทึ่งนี้มันมาจากไหนกันแน่ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันไปทีละส่วนเลยครับ ดูจากตารางนี้แล้วจะเห็นภาพชัดเลยครับว่าการเติบโตของเขาเนี่ยไม่ได้มาจากแค่ธุรกิจเดียว แต่ว่าทุกหน่วยธุรกิจหลักทำกำไรได้แข็งแกร่งหมดเลย โดยเฉพาะพี่ใหญ่อย่างธุรกิจธนาคารเพื่อลูกค้ารายย่อย ที่เป็นหัวหอกทำกำไรไปถึง 3.3 พันล้านดอลลาร์เลยทีเดียว และพอเจาะลึกลงไปอีกนิดนึง ก็จะเห็นความสำเร็จที่น่าสนใจในแต่ละส่วนเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการครองแชมป์อันดับหนึ่งด้านเงินฝากลูกค้ารายย่อย หรือรายได้จากการซื้อขายหลักทรัพย์ที่โตขึ้น 10%คือทั้งหมดนี้มันสะท้อนให้เห็นว่าบริษัทเขาแข็งแกร่งในทุกมิติธุรกิจจริง ๆ เอาล่ะครับ ทีนี้เราจะพักจากภาพใหญ่ขององค์กร มาดูเรื่องที่มันใกล้ตัวเรามากขึ้นกันบ้าง นั่นก็คือพฤติกรรมของลูกค้าในยุคดิจิทัล ที่ตอนนี้กำลังกลายเป็นเครื่องยนต์สำคัญที่ขับเคลื่อนการเติบโตเลยครับ ลองดูตัวเลขนี้สิครับ 49 ล้านคน ไม่น่าเชื่อเลยนะ นี่คือจำนวนผู้ใช้งาน digital banking ที่ active อยู่ถ้าเทียบง่ายๆก็คือเกือบจะเท่ากับประชากรทั้งประเทศเกาหลีใต้เลยนะครับ นี่คือสเกลของฐานลูกค้าดิจิทัลที่ต้องบอกว่ามหาศาลจริง ๆ และแผนภูมินี้น่าสนใจมากๆเลย มันบอกเราว่ายอดขายเกือบเกือบ7 ครั้งใน 10 ครั้งเนี่ยเกิดขึ้นผ่านช่องทางดิจิทัลไปแล้ว นี่มันไม่ใช่แค่เทรนด์แล้วนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงขั้นพื้นฐานของวิธีที่คนทำธุรกรรมกับธนาคารไปโดยสิ้นเชิง และแน่นอนว่าพอคนหันมาใช้ช่องทางดิจิทัลมากขึ้น ปริมาณเงินที่หมุนเวียนในระบบมันก็มหาศาลตามไปด้วย ในไตรมาสเดียว มีการโอนเงินผ่านระบบดิจิทัลรวมกันมูลค่าสูงถึง 1.2 ล้านล้านดอลลาร์ โดยเฉพาะบริการอย่าง Zelle นี่โตเร็วมาก มีมูลค่าธุรกรรมถึง 144 พันล้านดอลลาร์เข้าไปแล้ว โอเค หลังจากที่เราดูเรื่องการเติบโตแบบก้าวกระโดดไปแล้ว ตอนนี้เรามาดูอีกด้านที่สำคัญไม่แพ้กันเลยดีกว่าครับ นั่นก็คือความมั่นคงทางการเงินของธนาคาร เพื่อให้เราเห็นภาพครบทั้งโอกาสและความเสี่ยง แต่ก่อนจะไปดูข้อมูลกัน ขออธิบายศัพท์คำนี้สั้นๆ ก่อนนะครับ Net charge offs หรือหนี้สูญที่ตัดบัญชีสุทธิ มันก็คือหนี้ที่ธนาคารมองแล้วว่า น่าจะเก็บไม่ได้แล้วล่ะ พูดง่ายๆเลยก็คือ ยิ่งตัวเลขนี้ต่ำเท่าไหร่ ก็ยิ่งดีเท่านั้นครับ และนี่คือข้อมูลที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ เพราะว่าอัตราส่วนหนี้สูญเนี่ย มันลดลงจาก 0.54%ในปีก่อนหน้า เหลือแค่ 0.44%เท่านั้น นี่เป็นสัญญาณบวกที่ชัดเจนมากว่า คุณภาพสินเชื่อของธนาคารกำลังดีขึ้น และก็มีความเสี่ยงจากหนี้เสียลดลงนั่นเอง นอกจากคุณภาพสินเชื่อจะดีขึ้นแล้วนะครับ รากฐานทางการเงินก็ยังแข็งแกร่งสุดๆ ด้วยยอดเงินฝากเฉลี่ยที่สูงกว่า 2 ล้านล้านดอลลาร์ และที่สำคัญคืออัตราส่วนเงินกองทุน CET1 ซึ่งเป็นเหมือนเกราะป้องกันวิกฤตของธนาคารอยู่ที่ 11.4%ซึ่งสูงกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้เยอะมาก แสดงให้เห็นถึงความมั่นคงที่ยอดเยี่ยมจริง ๆ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ เราจะมาดูกันว่าผลประกอบการที่แข็งแกร่งขนาดนี้ มันมีความหมายต่ออนาคตของธนาคารในปีที่จะถึงนี้อย่างไรบ้าง คำพูดจาก CFO คุณ Alastair Borthwick ก็เหมือนเป็นการตอกย้ำความเชื่อมั่น และทิศทางในอนาคตเลยครับ โดยเน้นไปที่การเติบโตอย่างต่อเนื่อง แล้วก็จะสร้างผลกำไรให้ดียิ่งขึ้นไปอีก แต่สิ่งที่ยืนยันความเชื่อมั่นได้ดีที่สุด มันไม่ใช่คำพูดครับ แต่คือการกระทำ ในไตรมาสนี้ ธนาคารคืนเงินทุนให้กับผู้ถือหุ้นไปสูงถึง 8.4 พันล้านดอลลาร์ ทั้งในรูปของเงินปันผล และการซื้อหุ้นคืน นี่คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดแล้วว่า พวกเขาเชื่อมั่นในสถานะทางการเงิน และอนาคตของบริษัทมากแค่ไหน ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่น่าคิดตามก็คือว่า ในเมื่อสถาบันการเงินที่เป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจ แสดงความเชื่อมั่นออกมาเต็มเปี่ยมขนาดนี้ มันอาจจะเป็นสัญญาณว่าเศรษฐกิจในภาพรวมเอง ก็กำลังจะกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งด้วยหรือเปล่า นี่เป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยครับ